ฮึ ฮึ โอ้ยใช้ได้ไหมใส่
ว่าเอาใหม่เอาใหม่นะคะลองลองดูใหม่อีกรอบนึงนะคะว่าจะเป็นยังไงได้ลูกเดียว ใส่ตะกร้าเอออย่างนั้นเลย
เฮ้ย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 โอ้ยทำไมสายแต่หัวเนี่ยเฮ้ย
ไปแล้วไปแล้วอู้อู้อู้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ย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 
อู้อู้ดาวเรืองทำได้
บ้านตะโกด้วยบอกเลย สวัสดีครับพวกเราในช่องพลายทองคำนะครับกับพ่อแม่พี่ที่เคารพรักทุกท่านทุกคนอยู่กับเรา ครอบครัวพลายทองคำและน้องดาวเรืองนะครับผม วันนี้ เรามาดูว่า ดาวเรืองตั้งแต่มาอยู่กับเรากี่เดือนแล้วยังหน่อยนี่ จำได้ไหมนี่
ไม่รู้ เอาดาวกวักก่อน สวยๆ
แต่มาอยู่กับเราสองเดือนกว่านะครับสองเดือนกว่า เรามาดูว่าการพัฒนาการของดาวเรือง ที่เราฝึกฝนไปถึงไหนแล้วนะครับทำอะไรได้บ้างนะครับผมไปอยู่โรงเรียน ไปเล่นไปสนุกกับเด็กๆได้เหมือนกันกับพี่ทองนะครับผม แต่ ยังไม่ประทับใจเท่าไหร่ต้องให้ได้เหมือนเด็กๆความสามารถจะทำอะไรได้บ้าง ก็ไม่ต้องไม่แพ้อย่าให้แพ้พี่ทองนะครับผมถึงจะไม่ดีเท่าพี่ทองแต่ก็อะไรก็ต้องทำให้ได้เหมือนพี่ทอง ทำอะไรไปถึงขั้นไหนแล้วเดี๋ยวเราไปดูกัน <coughs> นะครับผมว่าการพัฒนาของดาวเรืองไปถึงไหนแล้ว เดี๋ยวเราไปดู ขั้นต้นแรกนะครับผม นี่
อะไรขั้นต้นเลข
นี่แหละขั้นต้นแรก
ฮะ
<laughs> ขั้นตอนแรก <laughs> โอ้ยบอกบอกกลับกันบ่อยหน่อย ขั้นขั้นตอนแรกนะครับผมอ่ะอยากกินกินไปก่อน เดี๋ยวจะให้ดาวเรืองใส่หมวก ก็ เก็บเก็บดีๆเก็บ ฮู้ ฮู้ โอ้ยใส่ได้ไหมใส่
วับ
เป็นยังไงหน่อย
เอาไหมลูกเอาใหม่เอาใหม่
อันนี้เป็นการ ค่อยๆซ้อมค่อยๆหัดไปเรื่อยนะครับผม เอาดีๆสวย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 ๆนี่เออเก็บเออ
เอาใหม่ลูกเอาใหม่ จับลูกจับจับจับ
จับเลยจับเลยสู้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 ก่อนสู้ก่อนสู้ก่อน โอ้
ดูดูลีลาดูลีลา
ดู ลีลาไม่ไม่ไม่ค่อย
ไม่ไม่ใช่ช้างลีลานะคะ
สู้เก็บไหม
พ่อพ่อลีลา
สู้เออ เอออย่างนี้ยอดมากครับเดี๋ยว ผ่านไหมหน่อย
โอเคค่ะโอเค
ผ่าน ขั้นตอนต่อไปคืออะไร
ถือว่าเยี่ยม
ดาวเรืองมีลูกมี ลูกเล่นเยอะนะครับลูกเล่นเยอะเพราะว่ามาอยู่กับเรา ค่อยๆหัดค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆว่าลูกเล่นของดาวเรืองจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวพ่อแม่ เอฟ ซี ที่ได้เห็นวันนี้นะครับขั้นตอนต่อไปคืออะไรเดี๋ยวไปดูกันครับ
คืออะไร
ยังบู
ต้องรอติดตามใช่ไหม ใช่ไหมดาวดาวทำอะไรลูก
ตามดู ติดตามดูติดตามดู อ่า
ใส่หมวกก็ทำเป็นแล้วเพราะว่าเรา ยังไม่เคยเห็น ก็เลยให้ดาวเรืองลองหัดดู ดาวเรืองใส่วับเลย ตัวนี้ไม่ต้องสอนยาก
ก็อย่างว่าแหละ การฝึกหัดของเราต้องขยันนะครับต้องมัน คอยฝึกคอยหัด
ไปอยู่กับเด็กๆนะคะเด็กๆทำอะไรเราก็ต้องมาทำดูว่าดาวเรืองจะทำได้เหมือนเด็กๆไหม ต้องเอาให้มันทันเด็กๆ
ถ้าเราไม่หัดก็ไม่เป็นนะครับไม่เป็น
เพราะว่าเด็กๆก็เต้นเป็นดาวเรืองก็เต้นเป็น เดี๋ยวจะให้ดาวเรืองทำอะไรนะ อะไรนะหมุนฮุลาฮุบน่ะเล่นฮุลาฮุบดูนะคะ
โอ้โหตอนนี้
เอา ก็จะหัดไว้
เย้ใช่
จะหัดให้เก่งเหมือนเด็กๆนะคะ
เอาไปมา เอา
ยืนทางไหนจังสิเห็นยืนทางนี้บ่
เอาเก็บ โอ้เตะบอลก็เป็นตัวไหนเก็บ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
เอาเอาไปละไป
สู้ไปสู้
ดูดูดูค่ะดูแน่
สู้ไปสู้โอ้ย เสียชื่อหมดเลย
ดูดูดาวเรืองจะทำอะไรคอยดู
เก็บไหม
ยังไม่ทันไรเลย
สู้มาสู้ไทยสู้โอ้
โอ้
ย อันนี้ชุดบาสครับชุดบาสมันจะมายืนอยู่มุมนี่ฮะ ไปถึงเวลาไปตามมือฟัง สู้มา สู้ไปสู้โอ้
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ย เก็บ เก็บไปดิสู้เห็นมาสู้สู้
ใส่ตะกร้าลูกใส่ตะกร้า
สู้
ไอ้ตะกร้าไหมเอ้ยเก่ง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 โอ้
เออนั่นเก่งเออ อ้าว
ต้องอย่างนั้นแล้วลูกใส่ตะกร้า
เออ
เอาเก็บออกมา
เก็บอะไรเยอะหน่อย
เอาใหม่เอาใหม่นะคะลองลองดูใหม่อีกรอบนึงนะคะว่าจะเป็นยังไง
แรกแล้วลูกต่อไปเป็นไงสู้ไป โอ้ย
เอาใส่ตะกร้าลูกใส่ตะกร้าบอกให้ใส่ตะกร้าด้วย
ตาบ่มื่นบ่อยู่
เอาใส่ตะกร้าลูกเอาใส่ตะกร้า
จับ เก็บสู้ ใส่ไปสู้
เก็บใส่ตะกร้านี่ได้แต่ลูกเดียวนะคะได้ลูกเดียว
สู้
ใส่ตะกร้าเอออย่างนั้นเลย
จำเออ
ใส่ตะกร้าลูกใส่ตะกร้า
ฮะ
เก่งแล้วเก่งแล้วเอาใหม่เอาใหม่
เอามานี่อีกลูกหนึ่งลูกหนึ่ง หนึ่งลูกไป
วับโอ้
เก่งเก่งเก่ง เยี่ยมเยี่ยมเดี๋ยวมีรางวัลให้ครับ
เอาอีกลูกเอาอีก เนื้อ เพราะว่าถ้ามีของให้กินอย่างนี้ดาว
อ้าปากรอเลย
ดาวเรืองทำได้ทั้งวัน
อีกอีกอีกครั้งหนึ่งบอก
เอาอีกครั้งหนึ่งลูกอีกครั้งหนึ่ง
เจ็บนะเจ็บ เจ็บสู้ใส่สวยใส่ โอ้โห
วับเออ
สวยมากเลยทีนี้
อันนี้ลองถอยดูสิทีนี้ ลองถอยดูลองถอยดู
เอ๊ะจับเอาหัดมือคน
ถอยละลองให้โยนใส่ดูซิว่าจะโยนได้ไหม ใส่ตะกร้าได้ลูก
ถอยถอย ถอยก่อนถอย
เอาแค่นั้นแหละ
ลูก
ใส่ตะกร้าลูกใส่ตะกร้า
เฮ้ยลูก
เน่
บอกคือไปคือ จะจับไปใส่เลยครับอย่างนี้ ต้องหัดให้ชินกับการใส่ก่อนมามา
เอาไหมลูกเอาไหมเอาลองดูลองดู
เก็บ สูงใส่ใส่ใส่ โอ้
เน่
ย
มือน่ะอย่าช้าช้ามือน่ะ
ลูก
เอาไหมเอาไหมช้าช้า
ใส่เอ
วับมือ
อ
<laughs> เอาเก่งแล้วค่ะเก่งแล้ว
พอแล้ว จับไปที่แล้ว ขั้นตอนต่อไปครับฮูลาฮุปลองดู แต่ฮูลาฮุปจะจะเล็กไปหน่อยหนึ่ง
เอาเจ้าทำให้ดูก่อนต้องทำให้ดาวเรืองดูก่อน
อู้มันทำไม่ได้มันเล็ก
เอา
ดาวเรืองจะทำเป็นไหม
ดาวเรืองจะทำเป็นหรือเปล่า
มามาดาวใส่ ฮึบเอา หมุน หมุน หมุนเฮ้ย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  เฮ้ยโอ้ทำไมสายแต่หัวเนี่ยเฮ้ย
ไปแล้วไปแล้วอู้อู้อู้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อู้อู้ดาวเรืองทำได้อู้อู้อู้เมฟซีแม่เอฟซีเห็นไหม
เฮ้ย เฮ้ย
ดาวเรืองทำได้เอาไม่ยอมแพ้เด็กๆนะคะเอา
เฮ้ยหมุน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมุนเลยเฮ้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 ย
เอา ทำได้ค่ะทำได้ เออ เออเออ ต้องมีเพลงประกอบด้วยค่ะต้องมีเพลงประกอบด้วย
เอ้อ่า
เอารางวัลมาให้กินด้วย
เก่ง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 ครับโอ้
เออ อันนี้เห็นเด็กๆทำที่โรงเรียน
ทีนี้ไปโรงเรียนเด็กๆอายนี่ครับ
เดี๋ยวเรามาเพิ่งจะมาหัดให้ดาวเรืองนะคะนี่
ผมแอบหัดมาสองสามวันติดแล้วนะครับผม วันนี้ก็เลยผมว่าเห็นเราเรื่องสายหวยนี่ยังไงก็ต้องเล่นเป็น
เอาแต่ไปโรงเรียนให้ดาวเรืองเล่นดาวเรืองไม่จับไม่เล่น
ไม่เล่นนะไม่เล่นพอมาบ้านอยู่คนเดียวเรา ลองอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกทีหนึ่งดาว หมุน หมุนเลย
เอาลูกอ้าวแน่
โอ้ เกียดแล้วเกียดแล้วหมุนไหม
เอาเร็ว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 แน่
อ่า
เอาเอาหัวไปก่อนแล้วหัวไปก่อนแล้ว
ฮึบฮึบ
อู้อู้
ฮึบ
ไม่ไม่ชอบไม่ชอบให้หมุนค่ะหมุนเองอู้อู้
เฮ้ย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 
อู้ อู้ ขับไปไกลๆเบิ้งเอาเอาขับไปไกลๆเบิ้ง
ดิ้งดิ้งดิ้ง ดิ้ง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 
เนี่ย เออ
ดิ้งดิ้งเอาหมุนไงหมุน
เออเออเออ เออเออต้องเต้นด้วยอย่างนั้นเลยถ้าไม่เต้นด้วยดาวเรืองไม่เอาเออ
ดิ้ง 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 ดิ้ง
เออ
ดิ้ง
เออ
ดิ้งดิ้งดิ้งโอ้เก่ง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 สุดยอดครับสุดยอดอ่ะ
เออ เออ สุดยอดค่ะสุดยอด พี่ทองก็อยากลงเหมือนกันนะจุบจุบอยู่จุบจุบอยู่
ทองเล่นไม่ได้พี่ทองถ้าพี่ทอง ไม่มีงาจะหัดได้อยู่แต่ว่าพี่ทองติดงาครับติดงาหมุนไปติดงา นะครับผมโอ้โหสุดยอดมากวันนี้ความสามารถของ
อยากเล่นด้วยอยากเล่นด้วยนู่น
ของดาวเรืองเป็นยังไงบ้างพ่อพ่อแม่
นู่นนู่น นู่น
เอฟ ซี
นู่นอยากเล่นด้วยค่ะนู่น นู่น
อ่ะก็ได้เห็นแล้วนะครับว่า เราก็พยายามพัฒนาฝึกฝนแล้วก็ แบบว่าเราไปอยู่จุดนั้นเด็กๆก็ทำได้เราเป็นช้างโตเราก็ต้องพยายามหัด ในเมื่อเด็กทำได้คนโตก็ต้องทำได้เราหัดไปเพราะว่าดาวเรืองอาจจะมีพื้นฐานมาบ้างแล้วนะครับผมเราก็เลยพยายามเห็นสายหัวสายหัวช้างถ้าสายหัวเป็นต้องหมุนมือเป็นเราก็เลยมาฝึกฝนอยู่วันสองวันนะครับผม
ไปเอาไปโรงเรียนไม่ทำเด็ดขาดเลยใช่ไหม
ไปอยู่โรงเรียนให้ทำยังไงก็ไม่ทำมาอยู่บ้านเรา
ให้จับไม่ยอมจับ
ได้เลยครับอ่ะยังไงก็ฝากพ่อแม่ เอฟ ซี คอยติดตามคอยเป็นกำลังใจให้ดาวเรืองด้วยนะครับผม ว่าความสามารถของดาวเรืองมีอะไรบ้างอีกต่อไปเดี๋ยวเราไปรอติดตามวันข้างหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็พอไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามมาดาวมาฮะ เพื่อเป็นกำลังใจและก็ รับชมคลิปใหม่ๆของเราต่อไปด้วยนะครับผม รักทองคำน้อยๆรักดาวเรืองน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆฝากทองคำและดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บบาย บาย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 ก่อนบายก่อนดู
กวักก็ลูกกวักกวัก
บาย
บ๊ายบาย
เอ อบายบาย